แมท ภีรนีย์เปิดใจพูดชัด ภาพหลุดควงหนุ่มเที่ยวใช่แฟนใหม่หรือไม่ จากกรณีแมท ภีรนีย์มีภาพหลุดกับหนุ่มปริศนาคนหนึ่งหลังจากเลิกกับไฮโซสงกรานต์เตชะณรงค์จนหลายคนสงสัยว่าหนุ่มคนนี้ใช่คนใหม่ของสาวแมทหรือไม่ล่าสุดแมท ภีรนีย์มาออกรายการแฉนอกจากเผยถึงอดีตหวานใจสงกรานต์เตชะณรงค์ตอนนี้แมทได้ไปเก็บของออกจากบ้านครอบครัวฝ่ายชายมาจะหมดแล้วส่วนร้านไอติมไม่ได้ไปยุ่งแล้วกับคุณพ่อของอดีตหวานใจก็ยังไปสวัสดีบ้างคิดถึงก่อนจะเข้าออกก็มีขออนุญาตก่อนไม่ได้เข้าออกเหมือนเดิมสถานะตอนนี้โสดแต่ก็มีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาเอาจริงๆในใจลึกๆก็ยังหวั่นเกรงอยู่แต่ไม่ใช่กลัวไม่กล้าคุยกับใครอีกเลยฉันครองโสดไม่ใช่แบบนั้นไม่ได้ปิดกั้นตัวเองขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยเหมือนที่ผ่านมาไหมก็ต้องยอมรับว่าไม่แล้วก็กลัวเลือกผิดแบบที่ผ่านมาด้วยส่วนภาพกับหนุ่มปริศนาที่หัวหินแมทตอบว่าก็เพื่อนๆกัน มดดำถามว่าผู้จัดการยิ้มแปลกๆไม่ค่ะด้านน็อตวรฤทธิ์พิธีกรก็พูดขึ้นว่าหัวอกเดียวกันเขาให้คำปรึกษากันมดดำถามน็อตเพื่อนมึงหรอกูว่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มดดำน็อตมึงเป็นกามเทพหลายคู่แล้วอันนี้ไม่เกี่ยวเขาเป็นเพื่อนกันเขาเหมือนคนหัวอกเดียวกันมีเรื่องให้คุยกันเยอะมีเรื่องปรึกษากันปรึกษาธุรกิจ